สำหรับสุภาพสตรีเนี่ยในการใช้รถเนี่ยนะครับควรที่จะมีตัวช่วย คิดไว้เลยนะครับว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมเนี่ยมีปัญหาเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับจะต้องนึกถึงใครแล้วรีบโทรเลยนะครับโทรถามว่าจะทำยังไงต่อไปหรือว่าถ้าเกิดเป็นเกิดอุบัติเหตุถ้ามีประกันภัยอยู่แล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรก็โทรแจ้งพนักงานเคลมมาดำเนินการได้เลยแต่ทีนี้มันจะมีสาเหตุเนื่องจากอย่างอื่นนะครับจากเครื่องยนต์เสียจากเครื่องฮีทนะครับจาก มีปัญหาสายพานขาดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอยากให้ศึกษาไว้นะครับว่าจะทำยังไง สิ่งที่สำคัญที่สุดในประการแรกเนี่ยถ้าเกิดเครื่องยนต์ดับข้างถนนหรือกลางถนนซึ่งมันไม่ได้อยู่เลนซ้ายนะครับ ก็พยายามหาวิธีถ้าเข็นไม่ไหวจริงๆก็พยายามรีบเปิดไฟกระพริบไว้ก่อนนะครับเพื่อเป็นสัญญาณเตือนให้รถคันหลังเนี่ยได้ทราบว่ารถเราได้เสียไม่สามารถจะเคลื่อนย้ายได้คงจะต้องมองหาเจ้าหน้าที่หรือคนที่จะช่วยเข็นแอบทางด้านซ้ายก่อนพอเอารถชิดขอบทางด้านซ้ายแล้วใช่ไหมครับก็ลองเปิดฝากระโปรงดูที่ว่ารถของท่านผู้ชมนะมีปัญหาอะไรกรณีที่เกิดเครื่องฮีทหรือน้ำเดือดเนี่ยเปิดฝากระโปรงไว้นะครับแล้วก็อย่าดับเครื่องยนต์กระทันหันในกรณีถ้าเกิดว่าน้ำแห้งเนี่ยไม่สมควรจะรีบเติมน้ำกระทันหันปล่อยให้เครื่องยนต์ slow หรือเกจความร้อนเนี่ยลดลงสักพักหนึ่งแล้วค่อยเติมน้ำถ้าท่านผู้ชมรีบเติมน้ำเนี่ยมันจะเป็นสาเหตุทำให้โคเคนฝาสูบแตกนะครับเพราะว่าเอาความเย็นลงไปทันที เปิดฝากระโปรงหน้ารถเนี่ยขึ้นใช่ไหมครับแล้ว อย่างน้อยที่สุดท่านผู้ชมต้องจำนะครับว่าภายในห้องเครื่องเนี่ยมันมีอะไรบ้างน้ำมัน power นะครับท่านผู้ชมก็ต้องทราบใช่ไหมครับว่าเติมตรงไหนแล้วปริมาณที่มันอยู่ในสภาวะสมดุลในสภาวะ maximum ที่เขาตั้งเอาไว้อยู่ขีดไหนน้ำฉีดกระจกนะครับน้ำหม้อน้ำ reserve หรือน้ำหม้อน้ำนะฮะน้ำมันเบรกน้ำมันเกียร์น้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญเนี่ยท่านผู้ชมจะต้องจำนะครับอย่าง กระป๋อง power เนี่ยเขาก็จะมีฝาปิดใช่ไหมฮะน้ำมันเบรกเขาก็จะมีฝาปิดฝาหม้อน้ำเขาก็จะมีฝาปิดไอตัว cover หรือตัวปิดอะไรต่างๆเนี่ยท่านผู้ชมต้องจำเอาไว้ถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดเปิดฝากระโปรงมาแล้วมันไม่อยู่มันหายเนี่ย จะต้องดำเนินการใส่ซะให้เรียบร้อยถ้าเกิดมันไม่มีตัว cover หรือตัวฝาปิดไว้เนี่ยมันจะเป็นสาเหตุทำให้น้ำมันต่างๆเนี่ยมันขาดปริมาณลงไป เวลาท่านผู้ชมขับรถเนี่ยท่านผู้ชมนั่งอยู่หลังมิเตอร์นะครับหรือจอไมล์ของรถทุกคันอยู่แล้วท่านผู้ชมจะต้องเรียนรู้ให้ได้นะครับว่าที่มิเตอร์เนี่ยมันมีโหมดฟ้องอะไรมั่งมี onboard show อะไรบ้างไฟเตือนสัญญาณเตือนทุกอย่างนะครับมีความจำเป็นสำหรับรถมากนะครับท่านผู้ชมจะต้องเรียนรู้ให้ได้จากสมุดคู่มือของรถนะครับถ้าเกิดไม่ทราบจริงๆนะครับขอให้ดำเนินการนำรถเข้าศูนย์โดยด่วนที่สุดนะครับ
Right about now.